ท่านที่มีประตูบ้านสู่ตะวันออกผมเชื่อว่าคนไทยจำนวนมาก เลือกบ้านตะวันออก บ้านตะวันออกกับบ้านตะวันตกนั้นจะต่างกันนิดหนึ่งบ้านตะวันตกนั้นเหมาะกับการทำมาค้าขายส่วนบ้านตะวันออกนั้นเหมาะสำหรับบ้านที่พักผ่อนรับราชการนะครับไปออกทำงานนอกบ้านแล้วในบ้านนั้นใช้พักผ่อนเพื่อความสงบดีแต่ปีนี้เป็นปีที่มีดาวเลข6มาซ้อน ตะวันออกของจีนนั้นบ่งบอกถึง ลูกชายคนโตหรือตำแหน่งมังกรปีนี้พ่อกับลูกชายมาคุยกันครับ มาคุยกันบ่งบอกถึงความสำเร็จแต่ในความขัดแย้งต่างเป็นพ่อกับ ลูกผู้ชายคนโตนั้นเขาเรียกว่า ต่างคนต่างเก่งต่างคนต่างมีอำนาจความคล้องจองนั้นมันก็จะ พูดกันไม่ค่อยลงตัว คนจีนก็เลยต้องใช้ ให้ต้นไม้นั้นมีแสงสว่างที่ดีเขาจึงเลยให้ใช้ลูกแก้วแดงครับลูกแก้วแดงนั้นแสดงว่าเป็นลูกแก้วที่มังกรต้องพ่นไฟ ส่วนดาวเคียงดาวหกนั้นเป็นตัวสนับสนุนให้ลูกมีความหมายให้เก่งแล้วก็ได้แสดงออกผมจึงบอกไว้เลยบ้านที่ประตูหันสู่ตะวันออกนั้น ต้องเคารพกฎเกณฑ์พูดคุยกันให้ดีบ้านนี้จะประสบกับความสำเร็จจะเกิดความเจริญรุ่งเรืองอย่างมากขึ้น ใครที่รับตำแหน่งพลาดโอกาสมาตั้งนานหนึ่ง มีโอกาสแล้วในตอนนี้คุณจะก้าวหน้าขึ้นเป็นผู้นำเพราะดาวเจียงแชร์ตัวนี้ส่งผลให้ดี สำหรับคนที่จะสืบทอดอำนาจเพราะนั้นพ่ออยากจะให้ลูกเก่ง ปีนี้ต้องสอนให้ดีสำหรับบ้านตะวันออกนะครับลูกจะได้เก่งและโดดเด่นด้วยการมีแก้วแดงไปวางไว้เราก็จะประสบกับความสำเร็จ จะได้เฮงเฮงรวยๆสำหรับตะวันออกนะครับ